สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่า กับบรรยากาศยามเที่ยงเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิย่างไปเฮือนสาวปูนาเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวปูนากับอันสาวนัดเพิ่นชวนไปกินยำเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นซื้อเครื่องมายำอยู่เฮือนสาวปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยอันชวนสาวเข่งไปเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เมือก่อนพี่น้อง สาวเข่งก็อยู่เอาน้องเนาะ เพราะว่าแม่สาวเข่งเพิ่นยังไปสักยาเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สักแล้วเลยพี่น้อง ยังลอยๆ แขนอยู่เนาะ สักยาวัคซีนหั้นแหละพี่น้อง สาวเข่งก็สิย่างไปเฮือนสาวปูนาพุ้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ ตอนนี้สาวเข่งก็ออกมาวิดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิพุ้นแหละ ไปเฮือนสาวปูนาพุ้นแหละ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง แดดมันก็แฮงแหน่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิมีลมกว่าเมื่อวานนี้ได้อพี่น้อง บ้านก็ยังเงียบๆ เนาะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ไปเมือไฮ่เมือนาพี่น้อง อยู่นาไฮ่อยู่นาเนาะ ตอนแลงจั่งเข้ามาบางคนก็ได้ ทีมงาน Hello <laughs> จะมานั่งคักแท้นี่ <laughs> นี่ฮอดแล้วเฮือนสาวปูนาเนาะพี่น้อง
หล่นไปเลยเขียนจากเองมา
ตอนเฮาก็ขึ้นมาฮอดเฮือนสาวปูนาแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นน้องนัดสาวลาว
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยัง อัพคลิปบ่
บ่
นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สิไปเบิ่ง
สาวปูนาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอุปกรณ์ของเฮาเนาะพี่น้อง
ใช่เลยค่ะ
แม่นหยังเฮ้ยนี่ หมูยอบ่เขาเอิ้น
จ้า
แล้วก็มีซี้นหมูนำนะ
มีจ้า
อันนี้ก็สิเป็นผัก แล้วก็กระเทียม พวกเครื่องอะไรเนาะพี่น้อง ให้สาวนัดโชว์ฝีมือมื้อนี้พี่น้อง สาวเข่งยำบ่เป็นดอกพี่น้อง
สปูกำลังดังไฟ
นี่สาวปูก็ดังไฟเนาะ อยู่เฮือนสาวปูพี่น้อง มื้อนี้จะมีหมากเล่นหมากนาวเนาะ อันนี้ก็
ใส่สุดนี่อีกแล้ว มื้อนั้นก็เฮ็ดยำก็ใส่
ไม่เป็นไร แล้วก็มีวุ้นเส้นถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดเนาะ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนสาวปูนาเนาะพี่น้อง กินซุมแซวกันมื้อนี้ ซุมแซวแมวโพงว่าซั่น
<laughs>
ซุมแซวแมวโพงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งขั้นตอนตอนเฮ็ดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวนัดก็เลยผักน้ำมันมันเนาะ โอ้
มีดเพิ่นกะ
แบบรุ่นผักอะเนาะ อันนี้เนาะ สาวเข่งก็นั่งเบิ่งพี่น้อง <laughs> นั่งยำ
มีดแม่ไม้จ้าพี่น้อง
เอาเป็นแม่ศรีเรือน เฮ็ดแบบหมูสับค่ะบอลเนี่ย
มันบ่ค่ะ
จัดไป จัดไป
แก้มกับกล้วยอยู่เผือกเผือกเผือกจ้า อ้วนค่ะ อ้วน
เอากล้าม เอากล้าม
มันบ่ขาด มันติดกัน เอาขบมาให้เองเนี่ยเฮ้ย
ได้
เก่าขึ้นลาย
สาบูเพิ่นก็ได้ดังไฟแล้วเพิ่นก็สิต้มน้ำเนาะพี่น้องเพื่อเฮาสิลวกเส้นหั้นแหละเนาะ
คนเมืองลายก็โอเคแหละชาวปูนา
มาข้างเสานัดผักซีนหมูต่อพี่น้องบัดนี้
ให้เอิญ
อ้วนเด็กน้อย
ผ้ามันบ่หนักเนาะ
ค่ะแม่ก็หายแล้วไปไปเสียเบิด
<laughs> มันสายตา <laughs> อย่านะ ไม่ยังก็ อันหันโหดมันโกรธใครมา สิ้นหมูเท่าใดเนี่ย
5,000 มือจ้ะ 10,000นี่น้อยหนึ่งนี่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 
10,000 หรือว่า 40 บาทเนาะ
นี่
<laughs> สิ้นหมูแพงต้องเข้าใจ <laughs> สิมาล่างผักเนาะพี่น้องป้ากำเท่าใดนี่
ฟังกี่
อ๋อพี่น้อง1,000 กีบเป็นเงินบาท
2 บาทครึ่ง
2 บาท
2 บาท 50
2 บาท 3 สตางค์ <laughs> 5 สตางค์1,000 กีบพี่น้องถือว่าหลายเนาะป้างามก็งาม
2 บาท 50 สตางค์
เฮือนพาเฮือนของสปูคักอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮือนครัวกะ
มันจะมีลม <laughs> นี่
หนาวหันตี้จะมีลม
เฮาก็สิซอยลงนี่เลยเนาะ มันจะได้ล้างสบาย
แน่แล้วจ้า
เฮาซอยแล้วเฮาก็ล้างอีกพี่น้อง มันก็สิมันมืดหน่อยเด้อเพราะว่าเสาเข่งปิ่นหน้าอัน
ใส่แดด
มันสะท้อน
ทางนี้
ใส่
แสง
มันอันนั้น
แสง
เสาเข่งเขาปิ่นหน้า ออกไปแดดกล้องมันอยู่ทางล่าง
ฝากติดตามช่องสาวหนัก เอ้ยน้องหนักสาวลาวนะเด้อพี่นะ
ลงซอง
น้องนักสาวลาว
สปูเป็น สปูเป็นมือกล้องให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
กล้อง หอมค่ะ อยากกินบุฟเฟ่ต์เด้เนาะ
เรียกว่าใครใจดี
เราก็ได้แส่เฮ็ดลงไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมูซาวนัดเพิ่นมาร์กเนาะพี่น้องเขาก็เสียไว้ลวกเนาะ เพิ่นกำลังหั่นหมูยอโอ้ทานาง นี่ อันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดของเฮาเนาะพี่น้องแส่แล้ว
มาอยู่กับ
ดอกใหญ่ขนาด
ขั้นพ่อหน้ากันนี่มีแต่
ใส่ลายบ่พอบ่สำเนียงหรือเอาเพชรสำเนียงเนาะ
10หมา
มันสะท้อนแสง
2 4 6 8
มัน เหลืองๆนะ ตำบักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ซีเรือนอีกแล้ว
ยามทุ่งเขาตา
ว้าคงมาตำใส่อันนี้น้ำ
ใส่ผงนัวลงไป
ผ้าหัวผักเทียม หัวใหญ่อะไรหัวอะไรนี่
ตั้งหนึ่ง
หัวใหญ่อะไรพี่น้อง
โฟกัส ใส่เป็งนัวนะพ่อแม่พี่น้อง
จะเยอะ
เบิดได้นี่
เบิดมันยังเบิด
ไปนัว
บ่นะบ่ได้แม่นเป็งนัวเบิดอย่างอื่นมันสิเบิด <laughs> ผมหล่น <laughs>
พริกกระเทียมเนาะพี่น้อง
เลย
น้ำเป็นนัวน้ำตาลเนาะสูตรสาวหนัดและสาวเข่งกับบ่เป็นยำพี่น้องบ่เคยยำกินจักเทื่อ
นางก็ตำเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแม่สิเฮือนเนาะ
ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ได้ตำแล้วแหละเนาะสาวหนัดก็สิปรุงเลยพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเป็น
บ่ให้เห็นกูก็อย่าเด้อ
เชฟ
ใส่เลมอน
ไอ้ยา
เนาะพี่น้อง ใส่มะนาวลงไปหนึ่งกรุบ กรุบหนึ่งกรุบหนึ่ง
คือยังวะ
กรุบหนึ่งคือจิอัน ส้มและกรุบหนึ่งกรุบใส่หัว
ใส่บ่วงเลย เอาเนาะเดี๋ยวเราก็ไปทาเบิ่งทารุ่นน้ำกันเลยเนาะพี่น้องว่ารสชาติมันสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องนะ
สิเป็นแนวใด
นี่เราก็ได้แล้วแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งสีสันหน้าตาแบบนี้มีหมูมีเห็ดแล้วก็มีหมูยอเนาะพี่น้องมีวุ้นเส้นยำแบบ หลายๆพี่น้องเต็มกระซามเออสิกินเบิดหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องสเค้กก็ได้แบ่งออกมายังบ่ทันเบิดพี่น้องแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งกินซะก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเรากินเบิดบัดเดียวมันยันมันสิบ่เบิดเป็นขี้เหงื่อพี่น้อง มาลงมือกันเลยเด้อบัดนี้
นี่
ยังหมกหลายๆ
ยังบักลายหนึ่ง อันนี้คือครึ่งหนึ่งได้เนี่ย <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเนาะ
คิดว่าได้จำมือหอยนะ
ชีมือสาวหนักพี่น้อง ครับ
ฮ้อน
เผ็ดชองดอกใส่เริ่มเบิด
แค่ดอกเดียวก็พอแล้วเนาะ
วุ้นเส้น
เห็นมันบ่แพ้นะแม่เห็นมันบ่
วุ้นเส้นทงหนึ่ง
ทางห้านอันยายแมวของเราขายให้ดอก5,000นะ
อันนี้ด้วยค่ะ
10,000เขาเฮ็ดเป็นแพ็คมันเป็นซองโถงซองดอกอะไร
อืม
ขนาดยายอันแมวเราให้จับเอาโลด
อันนั้นนะ จักดอก
ได้ตัวใดก็เอา ดอก5,000
ดอก5,000
แซ่บอะไรพี่น้อง
กินแต่หมู
หมูกับหมูยอ
ที่เพิ่มน้ำหนักให้
จำชื่ออืดกินวุ้นเส้น คุณน้าพูดไทยดู
พูดไม่เป็นบอก ก็เป็นแต่เว่าอย่างเดียว
พูดไทยดู
พูดไทยแบบใด พูดไทยดู
ใครได้อยากฟังซาปูนาเว้าไทยเนาะพี่น้อง ดูแล้วบ่เผ็ดค่ะ
มันไม่เผ็ดมันไม่อร่อย
เผ็ดอยู่สำนึก แซ่บพี่น้อง
มีแต่กินกับกินเนาะ
สองมือเลย
เอาอันนี้ออก
ยำกระเทียม ฮ้อน
อร่อย
แล้วเขาเถียงเลยเนาะ
กินนี่ไปกินข้าวเที่ยงก็โพดโพดแล้ว
ค่อยก็บ่มักอะไรได้ฟัง ขั้นลวกกินผัก
มันลอยทางกระต่ายกันนะ
หลายครั้งก็ไปมันกินอันนี้ฮะ
มันเมื่อยๆ ไปกินท่านยายนอมบ่ได้เราใส่ โอ้ยนะ
ตอนเราพริกบ่กินเผ็ด เอาน้ำมันไปแล้วนะ เผ็ดบ่
อืม
แบบจางๆเนาะ
อืมใส่เท่าไรยังบอกอะไรอยู่
ของอันนี้มันอมน้ำ
มันจางเห็ด
แม่นใส่เฮ็ดลาย โอ้หาคนก่อน
คืออันเฮือนกูมึงเซ็ต แจกจวด
เด็กหน่อยลายเลยคุณ ตั้งไรพอ
บางทีเขาก็ดึกหา พอให้จ้างแล้วก็บอกกินแนวไปสิฮะ
ไป
พอเออ
เป็นไง
ยามนานๆแล้วยังบ่ได้กินนะ แล้วบอกกินนะแบบนี้ ต้องมีปลาหมึกนะไม่ค่อย ยำวุ้นเส้นทะเล อ่ะอิ่ม ฉันอิ่มเอลีดา
โทษดอก
ยังค่ะ
ยังคือกัน กระเพาะน้อยพี่นี่พี่น้อง
กินน้ำซองเจ้าโห
ยังบ่ได้แตะน้ำเดี๋ยวเดิน
แต่เลยขึงจบ
คุณแม่เธอ
มาใช้ปวงนะแม่จ้ะ ก็จะเบิดแล้วพี่น้อง
บริหารอย่างดีนะ
เจ็บแขวมันเข่าแขวแบบนี้ฮะ
ยำที่สุดคือยำกระเทียมยำไม่ดี
ยำยำกระเทียมนะ
มันหืนฉันรู้มั้ย
บางคนเขาก็กินได้เนาะ
ยำยำผักตากสาย
ฮ้อนอะไรพี่น้อง
สำเนียงพอดีอยู่ได้
มันเผ็ดๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้กินเบิดแล้วเนาะนี่แต่ว่าเบิดตัวที่เขาตักอันใดพี่น้องตัวอยู่กันในกระซ้ำก็ยังคือเก่าเนาะก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเข่งกับสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดี